วันนี้ผมจะลองไม่ใช้รถ1วันในย่านพระราม 4 สาทรนะครับ Let's go! นี่เรามาถึงแล้วนะครับ ร้านแรกของวันนี้คือร้าน Franz เรามาดูกันว่าอาหาร brunch อร่อยแค่ไหนครับ ว้าว อาหารมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำจานนี้นะครับ Velvet Egg and Bacon เบคอนชิ้นใหญ่มากเลยครับ Next ของหวานนะครับ Red Fruit Pancake I'm so excited. จิ้มในซอสนะครับ Oh my god อร่อยเหมือนเดิมเลยครับ Look at the juices. ครับ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะมันอร่อยเกินนะครับ มื้อแรกอร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปร้านไหนกันต่อตามมาเลย นี่เลยครับ กาดโกโก้ ร้านช็อกโกแลตคาเฟ่ครับ มีช็อกโกแลตให้เลือกเยอะมาก เลือกไม่ถูกเลยครับ มีเค้กด้วยนะครับ น่ากินมาก มาแนะนำเมนูดีกว่าครับ นี่เลยครับ Chocolate Signature Drink ของเขาอะครับ Passion Fruit Dark Chocolate Bomb Bomb ครับ ซึ่งเป็นเสาวรสนะครับ มันเป็นรสชาติที่ไม่เคยลองมาก่อนเลยครับ แนะนำเลยครับ ว้าว สดชื่น และต้องบอกก่อนเลยว่า ร้านกาดโกโก้เนี่ย มันเป็นร้านคาเฟ่ช็อกโกแลตแห่งแรกในกรุงเทพ ไม่นึกเลยว่าย่านนี้จะมีร้านแบบนี้ด้วย ทำงานเสร็จแล้ว ชวนครีมไปกินข้าวเย็นดีกว่า เฮ้ยครีม เย็นนี้ไปทานข้าวด้วยกันไหม ยังอยู่แถวสาทรไหม ได้ได้ได้สัก5 โมงเย็นไหม เจอกันนะเพื่อน เฮ้ยโห ไม่ได้เจอกันนานมากเลยเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง ดี สบายดีแล้วเป็นไงบ้าง
ฮ่าเศร้า เพราะอะไรนะ
เพราะอะไร
เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานก่อนจะได้เจอก็ต้องรอสัก3
อ่า
เดือนเนาะ วันนี้เราจะกินอะไรดี
พิซซ่าไหม
ว้าว
ว้า ว
ว้าว โอเค
เด็ก
วันนี้เรามี Bolognese fettuccine นะครับ
อ่า
แล้วก็
โอเค
พิซซ่าหน้ามาการิต้า
โอเค
จะกินไหมครับ
ไม่เคยต้องลองชิมแล้ว
ครั้งแรกเหรอ
ใช่ for first time เลยนะ
First time. Oh my god.
yeah
Okay, let's go.
let's go.
<laughs> Cheese pull.
ว้าว
So cheesy.
ว้าว
Cheers, cheers, cheers.
ยืดไปยันหน้าปากซอย
Yeah. เป็นยังไง
อร่อยอืมนี่เราจะมาชิมกันนะคะ
อร่อยเนาะ โอเค
อือหื
อ
อื รส
ม
ฉ่ำมาก
ไปต่อไหม
ได้เพราะวันนี้ชิลอยู่แล้ว
ถ้าจะพาไปร้านหนึ่ง
อ่ะได้
แต่ยังบอกชื่อไม่ได้นะ แต่ต้องชอบแน่ๆเลย
ได้ได้ อ่ะงั้นไปดีกว่า
ไป
อืมร้านสวยมาก
ใช่ไหมหนึ่งสองสามถ่าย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 เปลี่ยนเปลี่ยน
หนึ่งสองสามโอเคได้แล้ว
ชั้นหนึ่งมันเหมือน museum เนาะ
เป็นเหมือนแบบจัดงานอาร์ตอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ art เลย อ่ะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากร้านนี้คือผ่าน
ก่อนหน้านี้
ก็ผ่านเหมือนกันผ่านทุกร้านเลยจึงจึงวัน
10 เต็ม 10ไหม
10 เต็ม 10 11 12 13 4 15ไปเลย
โอเคโอเค กลับบ้านดีๆนะ
อ่าแล้วเจอกันใหม่นะกันบ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย บ๊ายบาย ส่วนเรากับ MRT ดีกว่าสถานีเดียวถึงเลยครับ สำหรับวันนี้หนึ่งวันที่ผมไม่ได้ใช้รถเลยนะครับในย่านพระราม 4 สาทรเลยครับสนุกมากเลยครับจริงๆแล้วอ่ะแถวนี้มันมีหลายที่เลยนะครับที่มันน่าสนใจไว้โอกาสหน้าไว้ไปกันนะครับนี่ครับโคโค่พาร์ค0 เมตรนะครับขึ้นบันไดก็เจอเลยครับสะดวกสบายสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ I'll see you guys next time. That's all for today. Bye bye.